วันนี้ตัดมะนาวทิ้งเป็นแคงเกอร์ดูลูกทุกคน ลูกเลย แต่ในนี้น่าจะน้ำเขาจะโอเคไหม ดูกัน แต่ข้างในสวยอยู่ หน้านี้มะนาวเยอะ เห็นไหม ก็เลยจะเอาออกในช่วงนี้ ให้เขาเป็นใหม่ เขาติดลูกใหม่ แคงเกอร์ระบาดหนัก จะคั้นเอาน้ำไว้ ผสม ผงซักฟอกล้าง ไอ้ชักโครก เลี่ยมเลย มะนาวผสม ไอ้ผงซักฟอกนะทุกคนมะนาวมีเยอะๆคั้นน้ำไว้ เอี่ยมเลยเลี่ยมเลย ลองดูแล้ว สุดยอดล้างห้องน้ำ เป็นแคงเกอร์หมดเลยดูสิ นี่เห็นไหมลูกเล็กๆแบบนี้ เอาทิ้งให้หมดเลย แล้วก็จะตัดใบทิ้งหมดเลย นี่ค่ะ เห็นไหมอัปลักษณ์มากเลย หน้าตาไม่สวยขี้ลือขี้หลี ไม่สวยเลยเอาใหม่เอาใหม่ ออกลูกใหม่นะจ๊ะเธอ เสียดายจัง ลูกก็ดกดก ถ้าสุกเขาจะสีเหลืองๆนะมะนาวเลมอน เสียดายจังเลยเอาใหม่ ตัดทิ้งทิ้ง แล้วก็ ลิใบออกให้หมดเลย ชุบ หน้านี้มะนาวถูกต้องรีบตัดออกก่อน ถ้าเป็นช่วงมะนาวแพงก็ จะเก็บไว้อยู่นี่ให้ลูกใหม่ออกมา มะนาว ดูลูก เสียดายจังเลยเนาะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ